ประเทศไหนอะไร
เราตอนนี้เราให้ ผู้เสนอ ไม่ว่าจะเป็น Fสิบหก หรือ Gripen ได้เสนอ ข้อเสนอเพิ่มเติมอีกถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหา ก็คือ นโยบายในการชดเชย Offset Policy จากที่เขาเสนอรอบแรก เพราะฉะนั้นเราคิดว่าถ้าเพิ่มตัวเวลาอีกหน่อยเราจะได้ประโยชน์ ก็เลยให้เวลาเขาแข่งขันกันอีกที่หนึ่งถึง ยี่สิบ เพราะฉะนั้นผมกลับมา ยี่สิบห้า ก็อาจจะเวลาก็อาจจะได้ข้อมูลอะไรที่สมบูรณ์แล้วพอสมควร
ทางทาง
แสดงว่าภายในเดือนนี้น่าจะได้คำตอบ
ก็คิดว่าภายในเดือนนี้เนี่ยก็น่าจะได้ข้อมูลที่สมบูรณ์ อาจจะ
ทาง
ถึง
กิฟเพนนี่ก็ก็คือเขาก็จะเสนออ่าเงื่อนไขใหม่ใหม่ๆเพิ่มไหม
เขาก็เสนอ เขาก็เสนอใหม่ๆเพิ่มทาง Fสิบหก ก็เสนอใหม่ๆเพิ่ม มันก็เป็นโอกาสของเราที่จะขยายเวลาเพื่อได้รับผลประโยชน์ได้ดีที่สุด